ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาลองกินช็อกโกแลตมิสเตอร์บีนกันนะคะ ดูซิว่ามันจะอร่อยไหมเพราะว่า ดังมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นรส milk chocolate เออ ลองแกะ มิสเตอร์บีน เฮ้ย ออกมาดูดีนะ แกะอย่างยาก เฮ้ยเราชิมกัน อืมอร่อย อร่อยมาก อืม อืมจริง อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก อืม บ๊ายบาย